สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ add printer ให้ไปผูกกับ HP Smart App นะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถพิมพ์นอกบ้านหรือพิมพ์ระยะไกลก็ได้นะครับ เราอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็สามารถสั่งพิมพ์มาที่ตัวปรินเตอร์ที่อยู่ที่บ้านได้นะครับ มาดูวิธีกันนะครับ หลังจากที่เรา set up ตัวปรินเตอร์เสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้งานให้เราไปเข้าไปที่ Wi-Fi ของมือถือนะครับทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Direct ที่เป็นของตัวปรินเตอร์นะครับ แต่ชื่อปรินเตอร์จะชื่อว่า HP Setup นะครับ อันนี้ผมจะทำการเชื่อมต่อ HP Setup พอทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราจะเข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตของตัวมือถือนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นมือถือ Android นะครับ ก็จะฟ้องขึ้นมาว่าเราจะเชื่อมต่อไหม เพราะว่ามือถือเช็คว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะขึ้นฟ้องแบบนี้ แต่ถ้าเป็น iPhone iPad สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แต่จะเป็นเฉพาะ Android ให้เรากดทำการเชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้นะครับ พอทำการกดเชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์ของอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ผมใช้ Samsung ก็จะมี 2 ตัวที่สามารถเข้าได้นะครับ ผมจะเข้าในส่วนตัวที่เป็น ของตัว Google ก่อนแล้วกันนะครับ ของ Google นะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์นะครับ IP address นะครับ 192.168.223.1 นะครับ Enter ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ กดโอเคนะครับ พอกดโอเคแล้วในส่วนของตัวเบราว์เซอร์นะครับ มันจะมองไม่เห็นมันจะยังไม่ยอมนะครับ ให้เราเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ พอเข้าไปที่ขั้นสูงเสร็จแล้วนะครับ ไปยังนะครับ เพื่อกดยืนยันนะครับ เข้ามาที่หน้านี้เราเรียกว่า EWS นะครับ หรือว่าเป็นตัวจัดการกับตัวปรินเตอร์นะครับ อันนี้ผมจะเซตให้ตัวปรินเตอร์ไปจับกับเราเตอร์นะครับ โดยที่เข้าไปที่เครือข่ายนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไร้สายนะครับ วงเล็บ 802.11 นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวช่วยตั้งค่าระบบไร้สายนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวระบบจะให้ใส่ PIN นะครับ หรือว่าใส่รหัส รหัสได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้าในส่วนของตัวปรินเตอร์นะครับ สามารถดูได้จากตรงนี้ฮะ เราสามารถเปิดฝานะครับขึ้นมา จะอยู่ ตรงส่วนนี้ครับ นี่ครับ รหัส PIN ตัวนี้ หรือ เราจะ กดพิมพ์ออกมาก็ได้นะครับ กดปุ่ม I ของตัวปรินเตอร์นะครับ กดปุ่มนี้ แล้วตัวปรินเตอร์จะพิมพ์ออกมานะครับ ก็จะได้รหัสตัวนี้ เห็นไหมครับ รหัสตัวเดียวกัน นี่ครับ ผมก็จะทำการใส่รหัสนะครับ 87 กดโอเคนะครับพอถึงหน้านี้นะครับ กดต่อไปนะครับ มือถือก็จะ search นะครับ หาตัว Wi-Fi ที่เราจะทำการเชื่อมต่อ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ 2.4 แล้วก็กดต่อไปนะครับ แล้วก็จะให้ใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสผ่านของตัวเราเตอร์ Wi-Fi ที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ กดต่อไป แล้วก็มีข้อสังเกตนะครับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวปรินเตอร์ทำการเชื่อมต่อเราเตอร์แล้วนะครับเราจะมีข้อสังเกตดูที่ตัวปรินเตอร์นะครับ ดูสัญลักษณ์ Wi-Fi คือหยุดกระพริบนะครับ คือติดนิ่งอันนี้คือเครื่องพิมพ์ทำการเชื่อมต่อกับเราเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดออกไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไป พอปรินเตอร์เชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์เรียบร้อย ให้เราไปสวิตช์หรือเปลี่ยนตัว Wi-Fi กับมือถือนะครับ ให้เราไปทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับตัวปรินเตอร์นะครับ ก็คือชื่อนี้นะครับ 2.4 ทำการเชื่อมต่อ ให้อยู่ในวงเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ HP Smart App นะครับ ตัว HP Smart App ต้องทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าตัว HP Smart App ลงทะเบียนแล้วก็จะขึ้นจุดเขียวแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ แล้วก็ กดที่ Add Printer นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ ผมจะทำการเชื่อมต่อรุ่น 670 นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ พอเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ครับนะครับ เข้าไปที่ Finish Setup เนี่ยครับ เข้าไปจุดตรงนี้ ทำการเลือกเข้าไปนะครับ และตัวแอปพลิเคชันจะทำการ ติดตั้งตัวปรินเตอร์ให้เข้ามาในแอปอัตโนมัตินะครับตัวนี้ขั้นตอนนี้นะครับให้ดู ตัวปรินเตอร์จะขึ้น ตัวกระพริบนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์จะขึ้นตัว I กระพริบนะครับ ให้เราไปกดที่ตัวปรินเตอร์นะครับ กด 1 ครั้ง ตัว แอปพลิเคชันก็จะรับทราบอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็รอนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเป็นขั้นตอนในการ add printer เข้ามาในแอปนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็กดดำเนินการต่อนะครับกำลังลงทะเบียนเครื่องพิมพ์ของคุณนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มันจะให้เรากดว่าเราจะให้อัปเดตอัตโนมัติไหมหรือว่ามีการแจ้งเตือนผมกดแจ้งเตือนนะครับ แล้วค่อยกดยอมรับแล้วก็นำไปใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เรา skip ได้เลยนะครับ หรือเราจะ print test ก็ได้ อันนี้ผมกด skip ข้างล่างนะครับ แล้วก็ not right now นะครับ อันนี้เราไม่ต้อง send link นะครับ เรากด not right now เลย อันนี้คือพร้อมแล้วนะครับ และเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าตัว printer add เข้ามาในตัวแอปแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Account ด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ขีดด้านบนนี้นะครับ ขีดด้านบนนี้ เลือกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ printer นะครับ ก็จะทำการ refresh แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ printer เข้ามาแล้วเราสามารถ add printer ได้หลายรุ่นนะครับ ตามนี้นะครับก็คือ add ได้เลย และวิธีใช้งานนะครับ เราจะเช็ควิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ผมทำการเชื่อมต่อดูนะครับ อันนี้ผมทำการเชื่อมต่อตัว Wi-Fi อยู่ ผมจะปิด Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวให้ดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าผมอยู่นอกบ้านนะครับ ผมไม่ได้ต่อ Wi-Fi ผมก็จะปิดตัว Wi-Fi นะครับ ปิด Wi-Fi ผมก็จะใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือผมนะครับ ใช้ 4G ตัวนี้ ก็เดี๋ยว refresh แป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ พอกด refresh ปุ๊บนะครับ ดูสัญลักษณ์ครับนะครับ จะเป็นรูปก้อนเมฆนี่คือสามารถสั่งพิมพ์นอกบ้านได้แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องอยู่ใกล้ๆปรินเตอร์นะครับ ถ้าสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ก็คือพิมพ์แบบแค่สัญญาณ Wi-Fi แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ พิมพ์ที่ไหนก็ได้ อันนี้ทำการผูกกับตัว HP Smart เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการ add printer เข้ากับ HP Smart App ก็ประมาณนี้นะครับ